สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนักเรียนเรียนเรื่อง แหล่งหลบภัยของสัตว์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดจะดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยแหล่งหลบภัยนะคะ ปลาและสัตว์น้ำต้องอาศัยปะการังเป็นแหล่งหลบภัยนะคะ นก กระรอกก็ใช้ต้นไม้ โพรงไม้เป็นแหล่งหลบภัยนะคะ สัตว์ป่าต่างๆ ใช้ต้นไม้ ผืนป่า เป็นแหล่งหลบภัยนะคะ สำหรับวันนี้ในรายวิชา วิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนในเรื่องประโยชน์ของสัตว์นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ นักเรียนคะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของสัตว์ในท้องถิ่นได้ มาดูประโยชน์ของสัตว์กันบ้างนะคะ สัตว์มีประโยชน์ต่อคนมากมาย เช่น การนำมาประกอบอาหาร เลี้ยงไว้ดูเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน และใช้เป็นยานพาหนะ หรือแรงงานเป็นต้น เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวนักเรียนตามน้องพลอยคนสวยไปก่อนนะคะ ไปดูว่าประโยชน์ของสัตว์มีอะไรกันบ้าง ด้านใดบ้างนะคะนักเรียน ตามกันมาได้เลยค่ะ ว้าว ปลานี่คะคุณแม่ สีสวยจัง ว่าแต่คุณแม่เอาปลามาทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ แม่ซื้อปลามาประดับห้องรับแขกนะลูก ห้องรับแขกของเราจะได้สวยยิ่งขึ้น เอ๊ะ ปลาไม่ได้มีไว้ทานอย่างเดียวหรือคะคุณแม่ สัตว์เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะลูก อย่างเช่น ปลามันว่ายอยู่ในน้ำเหมือนเหมือนกัน แต่นอกจากเป็นอาหารให้แก่พวกเราแล้ว ยังเลี้ยงไว้ประดับให้สวยงามอีกต่างหากนะลูก โอ้โห ปลานั้นมีประโยชน์จริงๆเลยค่ะ ต่อกันด้วยการจำแนกสัตว์ตามประโยชน์ของสัตว์กันบ้างนะคะนักเรียน สัตว์ใช้เป็นอาหาร ไก่ เนื้อไก่ และก็ไข่ไก่นะคะ หมู เนื้อหมู นักเรียนเคยทานเนื้อหมูไหมคะ ปลา เนื้อปลา ปลามีประโยชน์นะคะนักเรียน สัตว์เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนมนุษย์ แมวค่ะ กระต่ายค่ะ และก็สุนัขนะคะ สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งาน ช้างค่ะ ไว้ลากซุงนะคะนักเรียน ควายค่ะ เอาไว้ไถนานั่นเองค่ะ ม้าค่ะ และก็ลิงค่ะ ลิงจ๋อเอาไว้ปีนต้นมะพร้าวเก็บมะพร้าวให้คุณพ่อนะคะ สัตว์เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม ปลาทองค่ะ และก็ปลาหางนกยูงค่ะ สัตว์นำขนมาทำของใช้หรือเครื่องนุ่งห่ม แกะค่ะ แกะเอาขนแกะมาทำเป็นเสื้อขนแกะนะคะ ตัวไหมค่ะ นำตัวไหมมาทำเป็นผ้าไหมได้นะคะนักเรียน ไก่ค่ะ นำขนไก่มาทำไม้ขนไก่นะคะ สัตว์ช่วยในการขยายพันธุ์และผสมพันธุ์พืช นั่นคือผึ้งค่ะ นักเรียนคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูหวังว่านักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เขียนหนังสือให้เป็นระเบียบ ทำงานให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ